เฮ้ยมันอยู่แล้วมันอยู่แล้ว
ไม่ให้มันเล่นให้มันเล่น
อ๋อมันทำตัวเป็นอยู่ไม่อยู่เว้ยมันทำเป็นอยู่ไม่อยู่เว้ย
โคตรเนียนเลยที่ ไอ้ปันแม่งแบบวิ่งแบบเหมือนมึงไม่เคยเล่นมาก่อนอะมึงทำเหมือนมึงไม่เคยเล่นอะปัน คือแบบมึงวิ่งแบบมึงเป็น smoke แค่ตอนนั้นอะกูจำได้เลยมึงเป็น smoke อะแล้วมึงวิ่งลงไปข้างล่างทำไมวะมึงก็รู้ว่ากูต้องยิงตรงนั้นอะ อ๋อเหรอ
อะไรวะ บุกเร็ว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  โอเค
ยิงแม่งไม่โดน
นั่นน่ะ
กูเห็นละ
ตรงสไปเดอร์แมนสไปเดอร์
สัตว์ โคตรเหลืออะทีมนู้นแม่งไม่ยิงกูอะ อุ้ยใครทุบอะไร
เหวอว่ะที่มัน เฮ้ยพี่มันอยู่ในห้องคิดมันโดนไอ้นี่แล้วมันโดนไอ้นี่แล้ว มันโดนคิดมัน
อ๋อห้องคิดเหรอ ไหนวะ
กระโดดลงไปแล้วมั้ง
นั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรน่ะ
อย่าเหวออย่าเหวออย่าเหวอ
นั่นอะไรน่ะ นั่นอะไรน่ะ คุณเห็นนั่นไหม
ห้องน้ำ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 
ครับครับผมขอครับ มันล่องหนได้ มันล่องหนได้
โอ้ยเป็นต้นเก็บสี่เก็บสี่ว่ะ
มันล่องหนได้มันล่องหนตัวใหม่มันล่องหนได้แล้วก็ปา warp ได้ แล้วก็อะไรนะ ปืนกลแม่งเหมือน Bandit อะโคตรโหดอะตัวใหม่อะ เออมันจะวะมันมีปลา warp มีล่องหนแล้วก็มีอะไรนะ จำไม่ได้วะอะไรวะ อะไรวะ จำไม่ได้เว้ย มันมี3 skill อะจำไม่ได้อะมีอะไรบ้างวะ ไม่ได้เล่นนานเว้ย อ๋อใช่มี hack มี hack อย่างหนึ่งมี hack แบบทำให้ศัตรูใช้ skill ไม่ได้แล้วก็เลือดศัตรูจะเก็บไม่ได้ skill hack ไม่เออต้องไปใกล้ๆมันจะมีขึ้น
Find the biohazard container location.
ให้กดอะกด L2 มั้งจำได้ L2 อะมัน hack อะไรก็ได้อะ hack เลือดมันจะ regen เร็วๆทุก2 วิอะมันจะ regen 2 วิ2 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 วิอะ เดี๋ยวจะได้ random shoot เข้าไปอีกทีนึง
Good work. The biohazard container has been located.
เผื่อมีควายบางคนตาย มึงเห็นว่าทีมนู้นแม่งโคตร noob อะ ยิงโดนกูยังยิงไม่โดนเลยโอ้โหโดน ให้ตายเถอะใครวะน่ะ
Insertion in 10 seconds.
เยเกอร์ใครวะโอเปมทีเฮดมึงอย่าเล่นเลยเถอะเล่นอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ เวลก็
5 seconds before insertion.
จะเท่ากันอยู่แล้ว
Proceed to biohazard container location.
แม่งเล่นมาแต่ noob นะ กูเวลจะเท่ามันอยู่แล้วเดี๋ยว random shoot แป๊บ เราต้องใช้สูตรเกียร์ในตำนานเว้ยยิงแบบปั๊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 บมันไม่มีใครอยู่หน้าต่างเหมือนพวกมึงเลยวะ ยิงทะลุเข้าห้องน้ำแป๊บ หัวแตกจริงด้วยโอ้มีคนอยู่จริงด้วยห้องน้ำนั่นน่ะโอ้โหยิงมั่ว ไอ้ด็อกมันบอกว่าอะไร ใครก็ได้บอกกูทีไอ้ด็อกมันบอกว่าอะไร
ด็อกไม่เห็นพูดอะไรเลย
มันกูได้ยินเสียงมันสะท้อนมาจากไมค์ปั่นอะเหมือนมันมิ้วใหม่
มันไม่เห็นพูดอะไรเลย
เหรอไม่รู้อะช่างแม่งเถอะ แต่กูจะบอกด็อกว่าด็อกระวังข้างหน้ามึงมีตัวหนึ่ง ตายเยี่ยม
ไอ้ทำเกมเมอร์ก็จะตายแล้วมันวางแล้ว
ทำเกมเมอร์มันอยู่ในห้องน้ำเดี๋ยวยิงก่อน
พอลูก
มาหัวแตกจริงด้วยทำเกมเมอร์อยู่ห้องน้ำจริงด้วยหัวแตกละ รู้หัวแตก แล้วจบแล้วเหรอ
OpFor last operator standing.
What the hell จบเร็วจังวะ
OpFor eliminated. Friendly mission successful.
บอกเลย IQ แม่ง random shoot โคตรโหด เอาจริงๆนะมึงลองเล่นดูดิ IQ แม่ง random shoot โหดมากใครมั่งมาคอมเมนต์วะ เล่นเยเกอร์แป๊บ ขอดูคอมเมนต์แป๊บ มันจะอะไรนะมันจะแฮกเป็นวงกว้างเว้ย อ๋อกระซ้ามบอก OMG เทพแสบ
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
ง่ายสัส
กระซ้ามบอกว่า OMG เทพแสบ
ADS deployed and ready to go.
เฮ้ยเป็นนักก็ spawn kill กันไหม
OpFor located the biohazard container.
มึงให้กู spawn เหรอมึงเห็นกู spawn เก่งเหรอ
spawn kill กันไหมหมายถึงว่ามึงอ่ะหลอก spawn เค้ก
ได้ เอา spawn ที่ไหนวะมาดิ หรือจะแยกกันไป
อะไรก็ได้
เดี๋ยวกู spawn ตรงนี้ดีกว่า
Down to 10 seconds.
spawn River Dog มึงไป spawn APC area ไป
5 seconds and counting.
Op 4 drone has located the biohazard container.
เฮียมันอยู่
APC area เกิดตัว ตายแล้ว spawn หนึ่ง มีตัวเดียวเองมั้งมันเกิดตัวเดียว เออมันเกิดตัวเดียวสไนวะ
snipe snipe snipe
ขอยิงสะท้อนกลับไปแป๊บ เฮ้ยกูล้มแม่งเอ้ยไม่น่าคิดสั้นเลยกูอย่าอย่าน้องอย่าอย่า
อย่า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 
กูดึกไปหาเอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยที่ตาย เอ้ยเราอย่างนี้ดีฝรั่งไม่น่าไปยิงกับสไนอุ้ยโอ้โหสไนก็เหรอเกือบตายโอเคด็อกใหญ่อะด็อก วันสไนนะด็อก แม่งไม่แตกวะด็อกอย่าเอาหัวเข้ามาใกล้ๆโอ้ตาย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  เอามันเอามันนั่นตาย
Op 4 is securing the biohazard container. Intervene immediately. Protect the biohazard container.
สเกลได้ไงวะ
เอ้ยดูจากรูดิ
โอ้ยหลังเข้า
One friendly operator remaining. They've ceased attempting to secure the container.
เอ้า
Op 4 is securing the biohazard container.
ได้ไงวะ
Op 4, last operator standing.
แม่งฟุกเว้ยแม่งอะไร วะ
Stop the hostiles from securing the container.
แม่งกิ้งไปกิ้งมาแล้วแม่งยิงโดนหัวกูอ่ะ อ่ะกูนี่เงียบเลย อ่ะ ไม่น่าคิดสั้นเลย ด็อกเกมนี้ easy ว่ะ <laughs> รีแรงนะอยากรีแรงนะ
เฮ้ยเขียนมันไปดิ easy game
GG เราจบก่อนดิแต่กูแพ้ทำไมหน้าด้านเลยนะหน้าแตกเลยนะ
เดี๋ยวกูเอง easy game easy life peace
เอด็อกเห็นบ้าหลักกูแรนดอมยิงไปสองตัว เฮ้ยนี่เสียงแล้ว มันนี่เดี๋ยวมาให้
Op 4 is securing the container.
มันเข้าห้องคิดไปแล้ว อะไร เอ้ยมึงทำอะไรเฮ้ย ซ้าย แคบคานเอ้ยมึง โอ้โอ้
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
ทำไมแคบคานมันไม่นี่วะ มันไม่วิ่งจากอันนี้แบบวะเออใช่ไหมอย่างงี้เราก็แพ้ ถ้าเกิดเป็นเขาเขาจะยิงเราไว้ก่อนเลยยิงไว้ก่อนแล้วก็กดปืนลงแล้วก็ปักขวดเตะ ตัวแรนดอมชุดของเรามาแล้วนะครับ จงดูให้เต็มตาซะทีมคนไทยไอ้ผู้ดีรีเทิร์น ไอ้เปรมตีเฮดทัมเกมเมอร์แล้วก็ฮันกี้พิปโป แล้วก็ปาล์มกีมวย โอ้ยดูเวลมันดิ เวล85เวล119เวล133เวล145เวล79ทีมเราก็ใช้ได้นะครับ
Find the biohazard container location.
ตอนนี้เขาไปทำงานแหละ เอ้าอยู่ห้อง master เอ้ย master หรือคิดวะ คิดมันอยู่คิดแต่ว่ามันปิด reinforce ที่คิดโคตรเหวอเลย อะไรวะ
Well done.
เฮ้ยแม่งอ ยู่คิดแต่แม่งปิด reinforce ที่คิดอะ
Biohazard container located.
ทีมนู้นแม่งกากอะ
10 seconds.
โคตรโง่
คิดไม่ควรปิด reinforce นะเว้ย
แม่งปิด reinforce ที่คิดอะเฮ้ย
5 seconds.
แม่งปิด reinforce ที่คิดเดี๋ยวกูยิงสุ่มแป๊บ
Biohazard container located.
สายสุ่ม มาแล้วครับสายสุ่มแหวน
Proceed to its location.
ยิงเข้าไปยิงเข้าไปด็อกเดี๋ยวกูสอนมึงยิงเข้าไปเลยยิงเข้าไปไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีมึงยิงไปก่อนเดี๋ยวก็หัวแตก ปาแฟดเข้าไปโดนปะวะแฟดอุ้ยลงด้วยแม่น อ้าวแม่งออกเลยโอ้ย อะไรวะ อุ้ยด็อกใจเย็นด็อก
ไม่มีตัวอยู่ในห้องหรอก
กูเห็นแล้วกูจะตายละ ตายยัง
ไม่มีตัวอยู่ในห้อง
Secure the biohazard.
โอ้ยหลังเข้าโอ้โหกำลังกระโดดเข้าไปเลยแม่ง
Hostile activity resumed.
ว่าแล้วมันต้องอ้อมได้เสียงทุบแต่กระโดดเข้าไปไม่ทันตายเลย อุ้ยด็อกโอ้โหโอ้โห ฝรั่งช่วยเพื่อนฝรั่ง ไม่งั้นมึงจะไม่ได้เล่นนะฝรั่งวิ่งฝรั่ง ฝรั่งวิ่ง ฝรั่งนั่นแหละ มันจะวิ่งมาฆ่ามึงแล้วฝรั่งบนหัวโอ้โห
Op 4 last operator.
โดนแบบเดอะแมทริก แล้วเหวี่ยงแม่งลงแทนที่ช่วยแอนอะโอ้โห เฮ้ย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 
Op 4 neutralized.
เหวอยังเหวอ
ทุกคนเห็นไหมครับทุกคนครับ
เห็นไหม
คุณเห็นมันใช่ไหม
โคตรเหวออะ
แม่งยืนนิ่งๆแค่ปาก เล่นดีๆแหละ ทุกคนเห็นนั่นใช่ไหมครับ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องดูนะครับ
ถ้าชังก้าแม่ง
รีคูดแม่มเลยดีไหม คือสิ่งที่คนต้องคุณควรทราบนะครับ คุณอย่าเหวอในแรงถ้าเกิดคุณเหวอคุณจะเป็นแบบเมื่อกี้ หรือถ้าเกิดคุณประมาทคุณจะเป็นแบบผมเมื่อกี้หัวแตกเพราะกระโดดไม่ได้ น่าจะหัดไปเล็งเลือดน้อยไม่กล้าเล็ง
We need to protect the biohazard container.
ขอให้มันอยู่คิดด้วย อ้าวเราฝั่งตีเฟนเหรอ
Secure the room.
อ้าวทำเกมเมอร์กลับมาแพ้ว่ะ เดี๋ยวเรา rematch โอเคป่ะ
เออแต่มันไม่รู้เดี๋ยวว่ามันจะยอมดี
เราต้องทีมเราก็ต้องรีแน่ๆ easy อย่างนี้
rematch ไม่ได้ หรอก เพราะว่าถ้า
Your drone located the biohazard container.
มันจะ เกิน 39 นาที
ก็ 30 นาทีก็ช่างเอาขอโทษใครเป็นวาคิรีวะคุณยิงขามันไป หรือทำให้เกมมันจบเร็วก็ได้ไม่เป็นไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย
10 seconds remaining.
ทางจัดการมันเดือดมาก
5 seconds to insertion.
แนะนำนะมึงมาตั้งตรงนี้ดีกว่ามึงก็ยิงเอา
Protect the biohazard container at all costs.
spawn kill ดีป่าวะไม่กล้า spawn วะแต่อยากลองวะลองหน่อยก็ดี
แต่นะก็หลบไปดิหลบไปเขาจะจอดทางนี้ก็ ถอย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 
วิ่งก่อน
เสร็จแล้ว
มันทำอะไรวะ นั่นไงคุยดีแม่งเอาไปหมดเลย มันเข้าห้องมาแล้ว หัวแตก สองทำไมครับ
One friendly remaining.
ตายที่ไหนวะ เอ้ยยิงแม่งไม่โดนโอ้โหโคตรเฟลเลย
ไอ้พวกบ้า
Mission failed. All friendlies were eliminated.
กูเฟล ขอโทษ กูเฟลเลย
เอ้ยเอ้ย ไม่เป็นไรเว้ยแม่งติดขั้นบันได
คือแบบมือกูลื่นๆอ่ะกูเพิ่งหยิบไอติม
แม่งแหลกเมื่อกี้กูเห็นแต่ปืนพกแม่ง damage น้อย
คุณพูดผิดแล้วปืนเท้ามัน damage เยอะ เมื่อเทียบกับตัวใหม่
เหรอ
กูเล่นตัวใหม่แล้วกูยิงใครไม่ตายบอกคำเดียว ไอคิวนี่กูพอคิวได้นะ เอ้ยเราก็ต้องให้ทำเกมเมอร์เขาเล่นหน่อย อย่าทิ้งเข้าไป
Locate the biohazard container.
มันไม่ควรเป็นแบบนั้นกูยิงเบาเองนะเลย
easy game มากเลยว่ะ ทีมเราแม่งแต่ทีมเราแม่งโคตรจบ
เออทีมเราแม่งกาก
Nicely done. The biohazard container has been located.
อ่ะกูเจอเฉย เลย
อ้าวไม่มีไอ้นี่อีกใช่ไหม
มีตัวใหม่ไม่เป็นไร มันแค่มี Bandit กับ Mute อะนะ
โอ้ยทำเกมเมอร์มึงหันไปยิงโดนใหม่
มันแค่มี มันแค่มีเยกเอ้ยมันแค่มี Bandit กับ Mute อะนะคงไม่เป็นไรหรอก <laughs> เพราะเรามีทวิตมั้ง <laughs> คงไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม
10 seconds.
บุกเร็วแม่งไปทางด้านหลัง ตัวแม่งให้ตาย
5 seconds before insertion. Proceed to the biohazard container and secure it.
ไอ้นักก้อนบุก ไปกับเขาดิ บุกมากับเขาบุกมากับเขาไอ้นักก้อน
ได้ขอยิงกล้องเลยเล็งตั้งนานกว่าจะยิงได้อยู่ไหนวะ
มาตรงนี้มาตรงนี้แล้ว
ด็อก
ด้านหลังด้านหลัง
ไปเล่น GTA ไหมอยากเล่นนะ
ไม่
มีใครอยากเล่นไหม
โอ้ยเชี่ย
ชัดเจน
ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านนักก้อนตรงกำแพงเลยตรงกำแพง
เอ้าล้มไอ้สัตว์บ๊ายบายเพื่อนถอยละ หัวแตก
โอ้
ล้มไอ้สัตว์ตายไป
มึงไปชาร์จตรงนู้นดิ
Resume securing.
เล่นด่านใหม่อยู่หรือด่านบ้าน
โอ้ยิงแม่ง กดไม่น่ากดเลยโอ้ไม่น่ากดปืนเลย โคตรเฟลมาแกกดปืน
Going live.
ไม่น่าเดินเข้าไปด้วย น่าจะค่อยๆเดินเข้าไปช้าๆ ถ้ารู้เว้ยฝรั่งสามตัวนี้ทำได้ สาคิวให้ไปตั้งสามตัว
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized. Cease securing the container.
เฮ้ยฝรั่งทำ ไม่ได้
Op 4 last stop standing.
เข้าไปดิเฮ้ย
Secure the container.
อ้าว what
Op 4 neutralized.
what
Mission successful.
what what มึงโดนได้ไงเนี่ย มึงมีเยเกอร์ไม่ใช่เหรอ
โคตรกากเลยท
วัดเลย วัดเลยทีเดียว จะอ้วก จะอ้วก
ำลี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 
ลีลีข้าวสารลีแล้วลีแล้วลีแล้วบวก72 แน่
บวกแค่ 57เอง
บวก72แน่ บวก72เลยนะอ้าวแม่งออก บวก72เลยนะด็อก เข้าไปละบ๊ายบาย บ๊ายบาย see you นะครับทุกคน
บาย
เดี๋ยวขอปิดบัตรแคสก่อน